เหยียบขวาแล้วก็หวดแข้งซ้ายเข้าไปต้นขาครับจอมทองเอ้าหมัดซ้ายอีกทีครับโอ้ยหล่นเลยครับทาคุยะอิมามูระครับแม่ลุกขึ้นมาก็โดนหวดอีกทีครับโอ้ยไหวไหมครับทาคุยะโอ้โห คุนหลุนไฟปี 2017 ครับรอบ 32 คนจอมทองชูวัฒนะยอดนักชกชาวไทยครับพบกับ ทาคุยะอิมามูระจากประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งในรอบ 64 และ 32 ก็จะชกในวันเดียวกันครับใครชนะก็จะเป็นแชมป์ของสายและเข้าไปสู่รอบ 16 คนครับ ทางด้านจอมทองกางเกงสีแดงครับทาคุยะกางเกงสีน้ำเงินครับมาดูครับคู่นี้พลาดไม่ได้จับตาดูให้ดีครับจบในยกนี้จบเร็วมากและจบยังไงครับมาดู จอมทองครับโอ้ยแข้งขวามา ทาคุยะขวามาอีกทีครับจอมทองขยับเข้าหาหมัดซ้ายขวาทาคุยะก็มีหมัดมีแข้งมาครับ จอมทองสาดแข้งสูงไป เข้ามาหมัดซ้ายขวาครับโอ้ยจอมทองจิ้มขวานี่ครับโอ้ยหมัดขวาอีกทีอ้าว ไม่ขยับเข้าไปแข้งซ้ายสูงขึ้นมาจอมทองทาคุยะเดินเข้ามาแข้งขวาพับในหมัดตามมาครับจอมทองดันดันไว้ จับตาดูให้ดีครับ โดนช็อตไหนโดนอะไรครับและใครโดนนี่ เหยียบขวาไว้จอมทองแข้งซ้ายเป็นคนที่เตะโหดเตะหนักมากครับจอมทองชูวัฒนะหมัดขวาขวาแยบแยบแยบอ้าวนี่แยบแล้วก็แข้งซ้ายหวดเข้าไปอ้าวออกอาการแล้วทาคุยะอ้าวหมัดซ้ายหล่นเลยครับแม่บอกแล้วครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับโอ้โหนี่ครับถีบขวาไว้อีกทีลุกขึ้นมาได้นี่ขวาพับในมาแล้วก็จอมทองครับเดินเข้าใส่แยบขวาแยบขวาแล้วหมัดซ้ายอ้าวเซสุดอีกแล้วอ้าวทาคุยะทำยังไงขวาพับในมาถีบขวาไว้โอ้โหเดินเข้าใส่แล้วนี่ครับหมัดขวาแยบไว้จอมทองหวดแข้งอีกทีครับอุ้ยดอกนี้ครับลุกได้ไหมครับโอ้โหถ้าลุกได้นี่ก็ โอ้โหถือว่าสุดยอดครับนี่ครับโอ้ยยังกัดฟันสู้ครับ โอ้โห ทาคุยะครับนับถือน้ำใจครับโดนแข้งซ้ายหนักๆของจอมทองครับ นี่ครับขยับเข้ามา เนี่ยจอมทองแยบแล้ววนครับแยบขวาวนจิ้มมาใส่อีกทีหนึ่งครับอุ้ยออกอาการอีกแล้วขายืนไม่ได้ครับแยบแยบเอาโอ้เหมือนไม่อยากซ้ำจุดเดิมแล้วครับจอมทองโอ้โห ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษนักสู้ครับนี่ครับทาคุยะโอ้ยอัปเปอร์คัตอีกทีครับจอมทองแม่เห็นคู่ต่อสู้อาการไม่ดีครับ โอ้แล้วกรรมการเตือนนะครับ โอ้เตือนว่าต้องชกครับต้องสู้ครับนี่ครับโอ้หลังจากนั้นครับจอมทองใช้หมัดครับ โอ้ไม่ออกแข้งครับจอมทองทั้งที่แข้งใช้ได้ครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นครับนี่ครับโอ้ยน่าจะเป็นห่วงคู่ต่อสู้ด้วยครับนี่ครับแยบไว้แยบไว้โอ้คิดว่าตัวเองนี่เอาอยู่แน่นอนครับโอ้ยเห็นไหมครับโอ้โหจนต้องโยนผ้าขาวครับ โอ้โหทาคุยะอิมามูระครับ นี่ครับจอมทองที่จริงซ้ำได้ตั้งแต่ช่วงแรกครับจนกรรมการต้องเตือนครับ แล้วก็พยายามใช้หมัดสุดท้ายก็หวดแข้งไปให้จบเลยครับ โอ้โหการให้เกียรติคู่ต่อสู้คือการที่ สู้อย่างเต็มที่สุดความสามารถครับและให้จบเร็วแบบนี้ครับไม่ให้คู่ต่อสู้เจ็บนานครับนี่ครับทีเดียวครับอยู่เลยครับ jomthong chuwattana ครับแล้วก็ โยนผ้าขาวมาครับพี่เลี้ยงดูอีกทีครับอุ้ยแข้งซ้ายจุดเดิมเลยครับ ต้นขาขวาของทาคุยะครับ แล้วก็จอมทองเป็น แชมป์ของ สายนี้ครับ32คนแล้วก็เข้าไปสู่รอบ16คนครับ นี่ครับ อีกที่ครับหมัดซ้ายนี่ครับออกอาการครับอุ้ยทั้งหมัดทั้งแข้งหนักจริงๆครับ ดูครับรวมมาเป็นชุดที่จริงซ้ำได้ครับเนี่ยครับแข้งซ้ายแต่ไม่ทำครับ หมัดฮุกขวาครับแล้วก็ตามด้วยซ้ายมาครับติดกาด แล้วก็ ฮุกขวาอีกทีเฉียวไปครับโอ้ยแล้วดูครับนี่ครับโอ้ยฮุกขวาเต็มเต็มครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของสายดีครับ แล้วเข้าไปสู่รอบ16คน jomthong chuwattana ยอดนักชกชาวไทยครับพูดคุยแลกเปลี่ยนให้กำลังใจติชมได้ครับพร้อมนำไปพัฒนาให้ดีขึ้น สวัสดีครับ